ตัวนี้นะคะเป็นลูกหมากคันชัก ของรถ Toyota Toyota RN25 นะคะ เป็นลูกหมากคันชักตัวในนะคะ ตัวนี้เป็นตองห้านะคะ เป็นสินค้าใหม่แต่ว่าเก่าเก็บนะคะ เก่าเก็บนาน เป็นสินค้างานเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน แกะกันดูนะคะ หน้าตาเขาจะประมาณอย่างนี้นะคะ สินค้างานเก่านิดนึง จะมีซ้ายขวานะคะ เพราะว่าเราจะขายตัวนี้เป็นข้างซ้ายนะคะ ตัวนี้เป็นข้างขวา เราจะขายคู่เลยนะคะ สินค้างานเก่าเก็บไว้นานแล้วนะคะ สินค้าค้างสต็อก สิบสี่ มิลค่ะ น็อตลูกหมากนะคะ แล้วก็ส่วนของเกลียว เกลียวอยู่ที่ สิบเจ็ด มิลนะคะ ตัวนี้เป็นเกลียวนอก เท่ากันนะคะ ซ้ายขวาเท่ากัน